สวัสดีเด้อจ้า มาค่ะ ล่องเรือผ่านสะพานน้ำที่ยาวที่สุดในยุโรปเนาะจ้ะเนาะ เป็นเวลาตอนเช้านะคะเนาะ นะ อันประมาณนะ 8 โมงเช้านี่ล่ะ โอ้ย สะออนเทคนิคเพิ่นเนาะค่ะเนาะ การทำแข็งแรงขนาดเลย ถ่ายไปรอบนึงแล้วเด้อค่ะ อันสะพานน้ำนี่ก็กำลังนะ ว่านะหยุด แฟนมาบอกว่าอันมาอันติ๊กอันไหลว่าขึ้นไปทางเทิงพุ้น เพิ่นบอก เฮ้ย ขึ้นมาทางเทิง อันมันจั่งเห็นวิว เพิ่นว่าหั่น เพิ่นก็น่ารักค่ะ ก็เลยอันกดถ่ายใหม่เนาะค่ะเนาะ ก็น่ะลงทั้งอันเก่าอันใหม่นะคะ เพราะว่าอันมันก็บ่แม่นคลิปยาวที่เอ้ยทำ มันเป็นคลิปสั้นว่างั้นเถอะปะ เพื่อนๆก็สบายดีกันทุกบ้านทุกคนบ่จ้า มาเด้อค่ะเด้อ ถ้าว่ามีเวลาก็มานั่งเรือเที่ยวกับเอ้ย Tutaphafan ไปกับพี่นาดีกับแฟนเอ้ยค่ะ ก็เปลี่ยนเส้นทางก็มาอันหลายเส้นทางไว้เด้อค่ะนี่ อันนี้ก็เส้นทางนี้ก็เข้าสู่กรุงเบอร์ลินเนาะค่ะเนาะ ประเทศเยอรมนี แต่ว่ายังไปอีกเหิงอยู่ค่ะ ยังไปอีกหลายมื้ออยู่ เพราะเธอเอ้ยค่อยๆไป บ่ได้รีบแล้วค่ะ แต่ก่อนนะว่านะไปเมืองปราก อันเชโกสโลวาเกียเนาะค่ะเนาะ ขับไปได้ 4 กิโลเมตรค่ะ เข้าแม่น้ำเอลเบอ ไปอันเรือพี่นาดีไปได้ค่ะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาเหิง ประมาณ 2 อาทิตย์ เพราะเฮาเป็นเรือน้อยเนาะค่ะเนาะ แล้วคลื่นแม่น้ำอย่างแม่น้ำเอลเบอหั้นมันคลื่นแฮงอะค่ะ มันต้าน เรือพี่นาดีอะมันดันนั้นมาสองครึ่งหนึ่งค่ะ มันบ่เต็ม อันแฟนเอ้ยก็เลยบอกว่าถ้ามันดันถึง 7 อันพลังอันที่ว่ามันอยู่เตอน้ำเนาะค่ะเนาะ ใบพัดเรืออันเตอก็น่ะไป มันก็ยังอันเคลื่อนที่ได้ อันนี้มัน 2.3 อันต่อกิโลนี่ โอ้ย มันเมื่อยแล้วเนาะค่ะเนาะ มันพากันมาบืบสิเนี่ยค่ะ คือคานไป เฮาก็เลยพากันอวยหัวเรือกลับ ก็ที่เอ้ยสังเกตก็บ่ค่อยมีอันนั้นไป เพราะว่ามันเชี่ยวเนาะค่ะเนาะ แม่น้ำอยู่ข้างล่างมันเชี่ยว แล้วมันเป็นโขดหินอันตรายกันนะคะ ก็เลยเมื่อวานนี้อันมาเชเชเนาะค่ะเนาะ พวกอันตำรวจทางน้ำมา เพิ่นก็เลยมาขอเบิ่งเบอร์อัน เบอร์ขับเรือของแฟนเอ้ย ก็เลยคุยกันหน่อยนึง เพิ่นก็เลยบอกว่า สุโตคือบ่โทรตาเฮา เพิ่นว่า แฟนเอ้ยก็เลยบอกว่าบ่ได้โทรแล้ว เพราะว่าถ้าเฮาไปจริงๆ แล้วเฮาอัน เรือมันดันคลื่นสูง มันคลื่นน้ำใต้น้ำมันแรง เพิ่นก็เออแม่นแล้ว เพราะว่า แล้วเรือกับพี่นาดีก็ มันก็เป็นเรือน้อยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็แข็งแรงเด้อค่ะ แข็งแรง แต่ว่าน้อยสำหรับการไปดันเรือที่ว่านำแม่น้ำที่ว่ามันขึ้น เอาเบอร์แม่น้ำขึ้นมันแรงข้างล่าง แล้วโขดหินมันเยอะ ก็อันตรายเนาะค่ะเนาะ เพราะแล้วเฮาบ่ชินว่ามันเป็นแบบเด้อซี้ค่ะ แล้วมันก็ไปเป็น 600 กว่ากิโลเมตรนี่มันเหิงเนาะค่ะเนาะ ก็เลยขับไปได้ 4 กิโลเมตร แล้วก็เลยอวยหัวเรือกลับค่ะ แล้วก็เข้ามานอนอยู่ในเมืองมาร์กเดเบิร์กเนาะค่ะเนาะ นอนอยู่เมืองมาร์กเดเบิร์กนี่ก็ 2 คืนค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อที่ 3 ก็เลยออกเรือล่องกันไปแต่เช้า เพราะว่าน่ะไปเข้าเขื่อนอีกประมาณ ออกจากสะพานน้ำแล้วก็ประมาณสักเท่าไหร่เนาะ เห็นเอ้ยแฟนว่าเพิ่นมา 6-7 กิโลก็เป็นเข้าเขื่อน ก็ล่องไปอีกเหิงอยู่เด้อค่ะ เพราะว่าอันมื้อนี้ก็ประมาณสัก 21 กิโลเมตรเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเฮาไปทางเรือ บ่แม่นทางรถยนต์ มันก็ช้าแด่ซี้ค่ะ เพราะว่าเบิ่งวิวกันไปว่างั้นเถอะไป มันงามตาค่ะ สะออนเมือง บ้านเมืองเพิ่นอันเจริญเนาะค่ะเนาะ สะอาดสะอ้าน อุดมสมบูรณ์ อันแม่น้ำสะพานอันเตอก็ โอ้ย ขนาดเลย